ใช่ไหมคะก็เลยเข้าเฝ้า ใคร กษัตริย์หรือว่าพระราชาเรียกพระราชาก็ได้นะคะ ฝ่ายพระราชาก็ให้คนไปทำไมคะ ไปตาม แล้วไม่มาก็รอพออาจารย์ของตนเองเข้าเฝ้าเนี่ยพระราชาก็เลยทำไมคะคิดว่าจะต้อง ให้อาจารย์ของตนเนี่ยถูกทำไมแน่เลย ถูกทำไม จะให้ อาจารย์ของตนเนี่ยเข้าเครื่องจองจำนักโทษก็คือเฆี่ยนตีนั่นเองใช่ไหมคะ จึงสั่งอมาตย์ ราชครูคนนี้เป็นผู้ที่มีจิตใจโหดร้ายยามเราเด็กนักลักเมล็ดงาได้ก็ไม่มากมายกำเดียวเท่านั้นเฆี่ยนด้วยซีกไผ่ไม่มีผ่อนผันลักของแค่นั้นเฆี่ยนตั้ง3 ที ยังจำอยู่เลยว่าสมัยก่อนเนี่ยสมัยเรายังเป็นเด็ก คิดว่าตัวเองเนี่ยเด็กเด็กแต่จริงๆแล้วอายุเท่าไหร่16แล้วตอนสมัยไปเรียนใช่ไหมคะ ก็ยังคิดว่าจะเป็นเด็กอยู่อุ้ยอะไรนักหนาก็ไม่รู้ลักเมล็ดงาแค่กำเดียวนั่นแหละแต่กำเดียวกี่วัน ทุกวันเลยใช่ไหมคะ ลักของแค่นั้นน่ะเฆี่ยนตั้ง3 ทีนะคะก็เลยทำไม แค้นโกรธอาฆาตนะคะ ยังจำอยู่เลยนะคะ ทำไงต่อ นักเรียนคิดว่าทำไงต่อดูภาพนี้ก็แล้วกันนะคะ จำหน้าดูเลยใช่ไหม พระราชาจำไหม เฆี่ยนกี่ทีอาจารย์เฆี่ยนกี่ที เฆี่ยนตั้ง3 ทีนะคะลองดูที่ว่าพระราชาจะได้ประหารไหม นักเรียนลองเดาสิ ดูภาพนี้แล้วพระราชาได้ประหารไหม สั่งอมาตย์ ว่าราชครูคนนี้มีใจโหดร้ายยามเราเป็นเด็กเนี่ยลักเมล็ดงาแค่กำเดียวเองไม่มีผ่อนผันเลย เฆี่ยนด้วย ไม้ไผ่ซีกไม้ไผ่ กี่ที3 ทีก็เลยสั่งเลยจงรีบประหารท่านเสียทันทีอย่าช้ารอรีให้สาสมกันข้างฝ่ายอาจารย์ก็ค้านขึ้นพลัน ว่าหากวันนั้นเราไม่เฆี่ยนตีท่านจะได้ใจเติบใหญ่ขึ้นนี้คงเป็นโจรที่ค่าหัวหลายแสน ฝ่ายอาจารย์ทำไมเลย ไม่ยอมค้าน <laughs> คัดค้าน ก็เลยพูดว่าอะไร พระราชาบอกว่ารีบอมาตย์เลย สั่งอมาตย์เลยรีบเอาอาจารย์ของเราไปประหารนะคะให้ สาสมกับที่เคยทำไว้กับเราข้างฝ่ายอาจารย์ก็ค้านขึ้นเลยว่า ตอนที่เราลงโทษนั้น ใช้วิธีการอะไรคะเฆี่ยนตีถ้าเราไม่ทำแบบนั้นเนี่ยท่านก็จะได้ใจ ก็คือติดเป็นอะไรคะติดเป็นอะไรรักทุกวันทุกวันทุกวันในนักเรียนคิดว่าจะติดเป็นนิสัยไหม ติดเป็นนิสัยนะคะเคยรักก็ต้องรักอยู่แล้วแหละ วันนี้รักพรุ่งนี้ก็รักแล้วก็คงจะต้องลักขโมยไปเรื่อยๆก็จะติดเป็นนิสัยได้ใจพอเติบโตเนี่ยก็อาจจะไปทำในเรื่องที่เลวร้ายกว่านี้จากที่เคยลักเล็กขโมยน้อยก็อาจจะเป็นของที่ใหญ่ขึ้นโตขึ้นก็อาจจะทำไมคะเมื่อได้ใจย่ามใจแล้วเนี่ยลักก็ไม่มีใครทำโทษไม่มีใครอบรมสั่งสอนไม่มีใครห้ามปราม ก็จะไปทำไม อาจจะถึงขั้นปล้นจี้ชิงใช่ไหมคะอยากได้ของใครก็ทำไมคะ ไปชิงเอาไปบังคับ ขู่เข็นเอา ก็อาจจะกลายเป็นอะไรเลยกลายเป็นโจรนะคะ อาจารย์ก็เปรียบเทียบว่าอาจจะมีค่าหัวหลายแสนเลยนะคะก็อาจจะถูกจับ ประมาณนั้นนะคะ ศิษย์ก็เลยว่ายังไง ศิษย์ว่ายังไง เดาสิ พระราชายังจะเอาไปลงโทษอีกไหมเอาไปประหารอีกไหมหรือเอาไปเฆี่ยนตีไหม เอาไปเฆี่ยนตีหรือเอาไปประหาร เอาไปเฆี่ยนตี หรือประหาร
ไม่เคนดี ไม่ทำ
อ้าวลองเดาดูเอาฟังใช่เป็นราชา รักษาแว่นแคว้นที่คนทั่วแดนเขาชื่นชมกันฝ่ายพระราชาฟังวาจานั้นก็คิดได้พลันก้มหน้าร้องไห้ ทรุดตัวลงกราบ ด้วยซาบซึ้งใจ เชิญอาจารย์ให้ เป็นปุโรหิต ประหารไหมเฆี่ยนตีไหมไม่นะคะพอศิษย์ได้ฟังดังนั้นก็ทำไมคะ ศิษย์ก็คือพระราชาใช่ไหมคะได้ฟังอาจารย์ว่าถ้าสมัยก่อนเราไม่อบรมสั่งสอนเนี่ยไม่เฆี่ยนตีเนี่ยก็อาจจะทำให้ท่านไม่ได้มาเป็นกษัตริย์อยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ ฝ่ายพระราชาได้ฟังก็เลยทำไมคะ เลยทำไม ก้มลงกราบอาจารย์ด้วยความซาบซึ้งใจนะคะก้มหน้าร้องไห้ด้วยแล้วก็เชิญอาจารย์ให้เป็นปุโรหิตก็คือแต่งตั้งให้เป็นปุโรหิตนั่นเองนะคะไม่ได้ถูกลงโทษแต่ยังทำไมด้วย กลับได้ดีด้วยที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรนักเรียนทราบไหม เดี๋ยวค่อยถามกันแล้วกันเอาฟังต่อฟังต่อ ให้แต่งตั้งให้เป็นปุโรหิตแล้วเอาไว้ทำอะไรมีหน้าที่ทำอะไรตั้งใจฟังนะคะปรึกษางานเมืองทุกเรื่องใกล้ชิดเป็นดังคู่คิดตลอดรัชกาล ไม้เรียวสร้างคนให้พ้นจากการเป็นอันธพาล มาแต่ไหนไหน ถูกครูเฆี่ยนตีมิควรเจ็บใจเพราะครูหวังให้ศิษย์ได้ดีเอ่ยนะคะขออภัยขออภัย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ สรุปเป็นแล้วเป็นไง ศิษย์ได้ดีเพราะอะไร เพราะอะไรคะ ศิษย์ได้ดีเพราะอะไร ไม้เรียวนั่นเองนะคะนี่คือคุณครูสมัยอะไร สมัยโบราณนะสมัยโบราณ แต่ปัจจุบันนี้มีการเฆี่ยนตีไหม มีไหม เขาไม่ตีกันแล้วเพราะว่า ทำไมคะ เพราะว่าอะไร เปลี่ยนมาใช้วิธีการอื่น จะได้ดีไหม จะได้ดีกว่าการเฆี่ยนตีไหมอ๋อไม่รู้สินะ อ้าวฟังจบแล้วเนี่ยนักเรียนสรุปข้อคิดได้ไหม ได้หรือไม่ได้ ได้หรือไม่ได้ ได้ ลองถามนิดนึงนะคะคุณครูตอบคำถามก่อนที่จะให้ นักเรียนตอบคำถามก่อนที่จะไปเขียนแสดงความรู้สึกและความคิดเห็นนะคะให้นักเรียนตอบคำถาม จากนิทานชาดกเรื่องไม้เรียวหรือ ชื่อเดิมว่าอะไรนะคะติลมุตตทิชาดกนะคะ พร้อมหรือยัง สักสองข้อแค่นั้นแหละ ข้อที่หนึ่งนักเรียนก็ตอบกันไปบ้างแล้วนะคะครูมีพระคุณต่อเราอย่างไรบ้าง ครูมีพระคุณต่อเราอย่างไรบ้าง จากเรื่องนี้หรือจากเพลงที่นักเรียนฟังไปแล้วเนี่ยพอจะสรุปได้ไหมเขียนค่ะสั้นนิดเดียวเอง ครูมีพระคุณต่อเราอย่างไรบ้าง และที่สำคัญเลยเนี่ยนักเรียนฟังเรื่องใดก็ตามแล้วเนี่ยนักเรียนได้ข้อคิดอะไร ฟังนิทานชาดกไปแล้วเราช่วยกันถอดความแล้วด้วยนะคะเพราะนั้นการจับใจความของนักเรียนก็คงจะไม่ยาก ถอดความเป็นร้อยแก้วแล้วเนี่ยจับใจความได้ไหม เรื่องตั้งแต่ต้นจนจบว่าไง มีกษัตริย์อยู่เมืองหนึ่ง มีท้าวพรหมทัตเป็นผู้ครองเมืองมีราชโอรสหลายองค์นะคะแต่ ก็ไม่ได้เลี้ยง ราชโอรสแบบตามใจนะคะให้สะดวกสบาย แล้วก็มีการคัดเลือก พระราชโอรสพระองค์หนึ่งเนี่ยไปเรียนยังเมืองตักกศิลา คัดเลือกได้ใคร ได้พระราชโอรสที่ มีชันษา16ชันษาหรือว่า16ปีนะคะ หรือ16พรรษาส่งไปเรียนยังเมืองตักกศิลาแล้วก็บอกว่าจะยกราชสมบัติให้เมื่อเรียนจบ สุดท้ายแล้วเนี่ยราชโอรสไปเมืองตักกศิลาเอาอะไรไปด้วย ได้หม้อน้ำได้เพียงหม้อน้ำได้เงินเป็นค่าเรียนแล้วก็รองเท้าคู่ใหม่นะคะ เดินทางไปเรียนยังเมืองตักกศิลา ระหว่างที่เรียนเนี่ยไม่ต้องทำงานรับใช้อาจารย์ก็คือเรียนอย่างเดียวใช่ไหมคะ ตอนที่เรียนก็เกิดเหตุการณ์อาจารย์พาไปอาบน้ำที่ท่าน้ำ บริเวณท่าน้ำก็มีอะไร มีเมล็ดงาไม่ใช่ข้าวกอละลักกอละลักจับใจกว่าไม่ได้มีเมล็ดงาที่ยายตากไว้เพื่อจะนำไปขายใช่ไหมคะ ยายคนหนึ่งเนี่ยก็เห็น พระกุมารเนี่ยขโมยเมล็ดงากิน เล็กๆน้อยๆแต่ทำไมเข้า นานเข้ากินทุกวันทุกวันขโมยทุกวันเนี่ยคุณยายก็เลยทนไม่ไหวก็เลยไปดักฟ้องอาจารย์ ใช่ไหมคะ จำเนื้อเรื่องได้ไหมเนี่ยต้องเล่าให้ฟังอีกไหมได้นะคะ ฟ้องอาจารย์อาจารย์ก็เลยลงโทษด้วยการเฆี่ยนด้วยไม้ไผ่3 ทีนะคะ พระกุมารก็เลยเกิดความเจ็บแค้นคิดว่าตัวเองเนี่ยเสียศักดิ์ศรีเป็นถึงลูกกษัตริย์แล้วยังถูกลงโทษด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ไม่มีการผ่อนผัน ก็เลยอาฆาต